I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ตะวันฉายขึ้นแท่นคำค้นหายอดฮิตติดเทรนด์ Google Search อันดับหนึ่งของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ตะวันฉายกลายเป็นคำค้นหายอดฮิตติดเทรนด์ Google Search อันดับหนึ่งของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ซึ่งเป็นวันที่ตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ ขึ้นป้องกันเข็มขัดกับจามาล ยูซูพอฟ ในศึก ONE Fight Night เจ็ด โดยในศึกครั้งนี้ตะวันฉายสามารถป้องกันบัลลังก์ครั้งแรกได้สำเร็จ โดยการสาดแข้งซ้ายใส่ต้นขาของจามาลจนฝืนยืนต่อไม่ไหว ทำให้กรรมการยุติการแข่งขันในเวลาเพียง สี่สิบเก้า วินาทีของยกแรกเท่านั้น ทำให้ตะวันฉายคว้าโบนัสจากบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธง ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท โดยเป็นการตอกย้ำถึงฝีมือการเป็นแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท และความเหมาะสมกับการเป็นเจ้าของฉายาสายดาราอย่างแท้จริง จากกระแสตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนมวยชาวต่างชาติและชาวไทยที่ตั้งตารอชมไฟต์สำคัญครั้งนี้ เป็นผลให้ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ตะวันฉายกลายเป็นคำค้นหาที่ถูกค้นมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของ Google แม้ว่าศึก ONE Fight Night เจ็ด จะเริ่มออกอากาศตั้งแต่เช้าตรู่ เจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แต่ก็ยังมีแฟนกีฬาเข้าไปชมติดขอบสังเวียนเต็มความจุสนาม ไม่นับผู้ที่รับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางออนไลน์อีกเป็นจำนวนมาก โดยฟอร์มอันร้อนแรงที่อยู่ในช่วงขาขึ้นแบบสุดๆ บวกกับรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการ จึงไม่แปลกใจที่ในชั่วโมงนี้ ตะวันฉายจะเป็นนักกีฬามวยไทยระดับซุปเปอร์สตาร์ของ ONE ที่เข้าไปนั่งอยู่ในใจแฟนกีฬาทุกเพศทุกวัยเรียบร้อยแล้ว แฟนๆ สามารถติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand และ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ
Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause